อ่ะมาดูครับบรรยากาศชั่งน้ำหนักช่อง3แล้วก็ช่อง5 2ช่องควบขนานไปเลยนะตอนนี้นักมวยชั่งน้ำหนักแล้วเอาไปดูหน้ากระดานก่อน นี่มาแล้วการเล่นนี่ก็มาแล้วนะ
1.2 ออกเกงในก็พอดีอ่ะใช่ป่ะ
ไอ้มิสเตอร์ บีมก็มาแล้ว
เพชรแสนสุขพิกัด 120
อันนี้เป็นคู่เอกช่อง5นะครับ ควบไปแล้วนะอย่าสับสนนะอันนี้เพชรแสนสุขช่องบางแสนครับ120 ปอนด์ คู่เอกช่อง5นะ ศึกเกียรติเพชรครับมา 120.2เอาละนี่ครับ
ไม่ต้องเอียงมาเดินลง ก้มหน้าก้มหน้าลงนะ ขึ้นมาแล้วขึ้นไปใหม่เลย
นี่ครับ คู่เอกช่อง5นะครับ
ขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่
นะ คลิปนี้ผมจะเอาแค่คู่เดียวนะเอาแค่คู่เอกคู่เดียวนะ นี่ข้องใจข้องใจเพชรแสนสุขข้องใจ
เท้าเลย
จุดสองพอดี นะครับ
1.2 120.2 ลบจุดสอง
นี่ช่อง5นะครับเพชรแสนสุขครับ นี่ก็เจอกับสิงห์ดำกาแฟโฟกัส
ใครพร้อมแล้วใครจะสอบก็มาได้นะ
อันนี้ช่อง3นะครับ
สอบไปข้างตาช่างกิโลโน่น
น่าจะเป็นการิมนะ
ช่องสาม
การิมวันนี้ก็เจอกับไอ้
กาลิน จะสอบเลยขึ้นอย่างนั้นไปเลยนะ
นี่ครับเจอกับมิสเตอร์บีมนะ
สอบจะช่างกินลูก
มิสเตอร์บินนะไม่ใช่นี่มันพิมพ์มิสเตอร์บีนนะมิสเตอร์บินนะ
ช่างกินช่องอะไรครับ
สองมิลลิครับ115 ปอนด์
ช่องสามมิสเตอร์บีน
บีนนะ
บีนความจริงบีน
อันนี้เอาไปเพ่เชิญสอบมา
บอกกรรมการกัน มิสเตอร์บีนนะไม่ใช่มิสเตอร์บินนะเอาไปดูมิสเตอร์บีนนะฮะ2 มิลลิ115เช้ามาสอบที่พอดีเลย วันนี้เขาเจอการิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะ ที่ช่อง3นะครับ นี่ครับ
ผ่านมิสเตอร์บี 115
มิสเตอร์บีนครับ จะบินผ่านเฉลุยแล้วครับ เจอการิมนะ
สั่งเรา
การิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเหยียบนี่ไม่ต้องสอบแต่ช่างเลยนะครับไม่มีสอบแล้ว
ถอดเกงออกเหลือเกงในตัวเดียว หนุ่มรูปหล่อ
นี่เดี๋ยวเก่งทองดีมาให้นี่ไอ้ดีไม่มานี่ ดูการิมไม่จะเล็กไอ้บีไอ้
การินชั่งน้ำหนักพิกัด115
แยกไว้นี่ การิม เฮ้ยขาด
กาลิมผ่าน
การิมมา 114.4
ก็นี่ไงกาลีแต่งเกงได้มาเลยก็ได้เดินมา ถอดเสื้อเลย
สู้นะ เอาถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูป
มาดูคู่มวยช่อง3กันหน่อยมาใครเป็นยังไงบ้างมา
บินเดินฝั่งนี้ กาลีมาแต่งเกงออกมาอย่างเดียว
นี่ครับช่อง3ศึกเจ้ามวยไทยประจำวันที่9มีนาคม2567นะคู่แรกนี่สิงห์ดำช5พยัคฆ์เจอพลายงามสอนนฤมลนี่ยังไม่มาเลยครับหาหมออยู่คู่ที่2เพชรน้ำเอกบุ๊บเล็กเซียครับเจอกระเด็นเมืองจันทร์ปอมงคลอิน แล้วก็คู่รองนี่คู่เอกเป็นมูคงพักยก24นะเช้ามา 121.6 นะส่วนนาวาเอกนี่ยังไม่มาเจ้าของศึกนาวาเอกสอสมหมายครับ ส่วนคู่ที่4นี่การที่พีเคแสนชัยมาไทยมาแล้วครับมา 114.4 ส่วนมิสเตอร์บีมนะอาจารย์ในมิสเตอร์บีมนะไม่ใช่มิสเตอร์บีมนะสองบุรีครับมา 115 พอดี นะอ่ะ นี่ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวอะไรช่อง5เดี๋ยวรอสักครู่ช่อง5เดี๋ยวไปยังไง
หนึ่งสองสาม
อาจารย์เล็กสัมภาษณ์เลยมาเอาเลยครับเอาไม้ไปได้เอาถ่ายรูปยัง
การีมาพี่หอยคนเดียว
เอา
การีแนะนำตัวพี่หน่อยครับ
สวัสดีครับ กาลิมพีเคครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา เดือนครับเกือบเดือน
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พีเค
ก็อยู่ที่เดิมเลยมีใครเป็นผู้เฝ้าซ้อมเราบ้าง
ครับ มีพี่น้องๆในค่าย
พวกพี่ๆเพื่อนน้องๆในค่ายเช่นกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ 17ครับ
สูงเท่าไหร่
สูง160กว่า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
51 52
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับมิสเตอร์บีนเนาะที่เราต้องต่อยกับสี่พลัง
ครับ ครับ
พอดีวันเขาไม่ครบก็เลยต้องถอนออกไป
ครับ
ก็เลยมาเป็นเจ้ามิสเตอร์บีนแทน
ครับ
เคยต่อยกับมิสเตอร์บีนไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย และได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขายังเขามวยสไตล์
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้มาเจอวันนี้เจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนไงดี
รอดูบนเวทีครับ
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปแล้วมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขบนเวทีเนาะล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
ช่องสาม
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับ ชื่อ
เป็นไงวันนั้นเป็นไงผล
แพ้
พ่ายแพ้คะแนนวันนั้น weight เท่าไหร่
เวท106ปอนด์
106วันนี้เลยต้องมาต่อย115เนาะ
ครับ
คือพอดีเขามาแทนก็เลยต้องปล่อยขึ้นมาแล้วเมื่อเช้าขึ้นตาชั่งแล้วเป็นไง
ขาดปอนด์
มาขาดปอนด์ก็คือมาสบายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ได้ ประมาณ
90
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมแจ้งเกิดไหมเนี่ยไม่เกิดมากี่ไฟต์ละ
3ไฟต์
3ไฟต์ติดเลยวันนี้ต้องเกิดแล้วนะไฟต์นี้คุมมากี่กิโลได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
ปล่อยเลย
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณ
มาจำไม่ได้แล้ว
รวมๆก็ประมาณนะ
ประมาณ60-70
เราคนจังหวัด
กรุงเทพ
เด็กกทมฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วย
วันนี้เต็มที่นะพร้อมมาแจ้งเกิดวันนี้ขอให้โชคดีครับไปขอบใจมาก
มาดูกระดานช่อง 5 กันหน่อยครับศึกเกียรติเพชร SKL ใช่ไหม นี่พี่ย่ามานั่งคุมน้ำหนักอันนี้ชกคู่ 5ไม่ต้องบอลคู่ 5มาดูนี่วันนี้เกียรติเพชรนะ อย่าสับสนนะสองช่องนะ โทษทีครับ วันนี้ช่อง 5 นะ ศึกเกียรติเพชร SKS นะ SKL นะเดี๋ยวดูก่อน SKS นะว่าอ่านผิดต้องขออภัยนะศึกเกียรติเพชร S มีอยู่ SKS นะช่อง 5 นี่ 2:30 นะ 2:30 นะชก 2:30 นะโอเค 2:30 นะช่อง 3 จบก็ต่อด้วยช่อง 5 เลยครับไม่ต้องรอใครครับ คู่แรกนี้เปิดหัวไม่ได้พรพิทักษ์สองภูมิพัฒน์ครับ119 ปอนด์ยังไม่มาเจอเชิงเอกหรือว่าเดชภาคินศิษย์กำนันธีรวัฒน์ส่วนคู่ที่2ในทหารเอกนายกเอท่าสลา122เจอจอมโหดไก่แจ้รังสิตนี่ ตัวนี้น่าจะเป็นจอมโหดจากไอ้คัมพูเดียนะผมคิดว่านะ คู่เอกนี่เป็นสิงห์ดำกับไฟโฟกัสครับ120เจอกับเพชรแสนสุขชดบางแสน120 ปอนด์มา 120.2 คู่สี่นี่ไม่ได้ถ่ายทอดนะ ช่อง 5 ถ่ายทอด3คู่นะฟ้ามงคลสอนโชคมีชัยเจอกับไผ่สีทองศักดิ์โสพลนี่คือ4คู่ช่อง 5แต่ว่าเขาช่อง 5เนี่ยถ่ายทอดแค่3คู่นะคู่ที่4ก็ทางเพจของ เกตเพชรอ้าวมาดูหน้ากระดานกันหน่อยช่อง3ต่อช่อง5นะมามั่วดีเหมือนกันอย่าสับสนนะอย่าสับสนนะสิบปากพนังนี่มาแล้วนะครับมาแล้วครับแต่งตัวกางเกงนี่น่าจะเอาของมาเสียสมหมายมาใส่ทั้งชุดก็มาดูนะ กางเกงนี่ก็ กางโอ๊ตกางเกงนี่ก็ของเสียสมหมายรองเท้านี่น่าจะของเสียสมหมายนะ ยกเว้นเสื้ออย่างเดียวของตัวเอง ไปติ๊กสวัสดีครับ นี่กางเกงชอบสมัยซื้อกับรองเท้าชอบสมัยยกเว้นเสื้อ โอเคเดี๋ยวประมาณนี้ก่อนนะมวยไปวิ่งมาแล้วมาช่อง3ไม่เห็นมีใครไม่มาสอบกันเลยเอาโอเคเดี๋ยวเจออีกรอบหนึ่งสวัสดีครับ ไปไหนหมออาจารย์